สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ผมแม่พี่น้องกูคู่คนครับปากันทำแล้วกับข้อสิ่งเหนือครับ วันนี้กึดใจขยะกิน น้ำพริกตำปูครับ ผมไปเสาะตลาดมาได้ปูมานี่ครับ เป็นปูนา หม้อหม้อเลยครับนี่ โอ้โหโหเด็ดขนาด มาพอวัตถุดิบมี หอมแดงหอมขาวมีพริกนะครับเนาะ อันนี้เป็นสูตรของตำเมืองแปรสูตรตำเมืองแปรนี่ใจเป็นพริกสดครับเดี๋ยวเอาไปคั่วอย่างก่อน ปูนี่เดี๋ยวเอาไปต้มใส่เกลือให้น้อยนะครับ มีเตะครับวัตถุดิบปรุงรสโดย เกลือน้ำปลานะครับเนาะแล้วก็สารเคมีต่างๆนิดหน่อยนะครับเนาะ อันนี้เป็นผักกับครับมาพอกันมีอย่างพอผมเท่าที่หาได้เนาะ กับพ่อแม่พี่น้องมีผักอย่างกะสรรหาได้ตามพื้นที่ตามท้องถิ่นเลยครับ อันนี้ผมมีดอกแกดอกแกผมปลูกไว้หลังบ้านมันงามนี่ขนาด อันนี้ผมเลยซื้อกวางตุ้งมาแหกกำหนึ่งมันหวานนี้เวลากินกันน้ำพริก อันนี้เป็นกะหล่ำกะหล่ำดอก อันนี้เป็น มะฟัก ห่อครับ อันนี้เป็นยอดผักปังยอดผักปัง นี่ก็ปลูกไว้เหมือนกัน ครับมาลงมือกันเลยครับ เอาปูมาลงเลยครับ เอาครับ จับหัวเต็กน้ำต้มละไว้นี่กันครับเดี๋ยวเอาไปคั่วพริกกันก่อนครับใส่น้ำไปน้อยเนาะเอาพริกมาลงคั่วเลยครับ พริกกระเทียมเนาะหอมแดง ลงคั่วด้วยกันนะครับ คั่วไว้นี่ครับไฟอ่อนๆครับ ปูที่เขาต้มไว้นี่สุกประมาณนี้แล้วครับ พอแล้วครับพักไว้ให้มันเย็นนะครับเดี๋ยวมาแกะกันครับ ระวางที่เขาล่อปูเย็นครับ เขาพักมานึ่งก่อนครับเขาใส่อันแข็งๆลงไปฟักครับลำดอกครับ ฟักฝังครับ กวางตุ้งดอกครับ ใส่นึ่งละไว้นี่ครับปิดฝาละไว้ก่อนครับ เขามาแกะปูกันเลยครับ เขาตัดนี่มันออกครับ แล้วก็เอาก้านมันออก นะครับ โอ้มันขนาดจิ้นส่วนเนี่ยเขาจะเอาไปตำครับ เขาเอาปอดมันออกเห็นเนอร์ เขาแค่ตะอี้มันครับเอาไปตำ อันนี้เดี๋ยวเขาก็ควักออกครับ มันตัดนี่มันครับ จะทำให้น้ำพริกเขาล้ำไปแหมอร่อยขึ้นไปแหมครับ นี่ครับ โอ้จะไปควางไว้ด้วยผมไม่พี่น้องหม้อขนาดเลยครับนี่ ควักออกจนหมดป่ะนะนี่ นี่ครับปูที่เขาชำแหละเรียบร้อยแล้ว เอามาตำกันเลยครับ เอาพริกกระเทียมที่เขาคั่วไว้มาลงตำนะครับ ห่อนๆนี่มันตำง่ายครับ บางคนก็ใจเป็นพริกนุ่มก็ได้นะครับแต่ว่าผมจะใจเป็นพริกแดง เขียวเพราะว่าผมมักเผ็ด ชอบเผ็ดๆหน่อยหนึ่ง เติมเกลือไปสักประมาณช้อนชาหนึ่งครับ แล้วก็ผงนัวครับหนึ่งช้อนชาครับ ผมจะใส่กระเทียมสดไปสักหน่อยนะครับ พอพริกเขาเรียกเขาก็เอาปูที่เขาแกะไว้มาใส่นะครับ แล้วเขาก็ตำศูนย์เข้าด้วยกันนะครับ ตำนูดนิดนูดนิดครับตำให้มันเละมันแล้วครับ เติมน้ำตีเขาต้มปูลงไปนิดหน่อยครับ ตำอย่างเดียวกันนะครับ ตำปูตำปลา ข้าวเหนียวกับหม้อ ข้าวสวยกับล้ำ เอาละครับเรียบร้อยแล้วครับ น้ำพริกตำปูหม้อ โรยลงไปต้นหอมผักชี นี่เป็นขาปูคั่วเก็มครับขาปูคั่วเก็ม จัดหม้อนี่ครับ มาครับมาลองจิ้มพอกัน อดกับหลวงๆไปเลยนี่ครับ อืม เหมาะ มัน อืม นี่เป็นขาปูคั่ว คั่วแห้งๆกรอบๆอืม เอาละครับจากลากันเพียงแต่นี้แล้วครับถ้าหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ขอบคุณที่รับดูรับชมครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ต่อไปว่าผมจะมาทำเมนูอย่างอีกครับ ขอบคุณครับขอบคุณจัดหนักจัดหลายครับบ๊ายบายครับไปแล้วครับ